สวัสดีครับมื้อนี้สิพามาเบิ่งบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะ มาเมืองนาแล้งครับ มื้อนี้ มาเลาะอยู่แถว บ้านสร้างคูนได้นี่เนาะบ้านสร้างคูนได้นี่ สร้างคูนอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลเนาะ อุ้ยต้นม่วงยังมา ดอกหลายแท้ ม่วงยังมาดอกหลายพี่น้อง บรรยากาศ บรรยากาศนะ โอ้บ้านแถวนี้ก็ มีบ่กี่หลังเนาะ โอ้ เรือนหลังนี้บ่มีคนอยู่บ่ เบิ่งแล้วครับ เรือนโบราณเนาะ ก็บ่โบราณดอกเรือนเก่าเนาะ เจ้าของเพิ่นบ่น่าจะอยู่นะ เดี๋ยวไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวเดินหน้าเดินหน้าไปอีก โอ้มึงดูครับ เพิ่นบ่อยู่เรือนเพิ่นสงสัยไปไปเมืองนอกบ่จัก บันไดหักเลย เห็นแต่หมาน้อยตัวหนึ่ง ไปครับ ถนนแถวนี้ยังเป็น อันทางหินแห่อยู่เดะ อืมเรือนหลังนี้เพิ่นไปไสน้อนี่เนาะ ทุบเล่นบ่ ห่วยเก็บผักนำไปยังนี่ผักขี้เหล็กนี่นำทางนี่ บ่เห็นไผเนาะ เห็นแต่เรือนร้างว่ะ มันก็บ่ร้างนะ เรือนร้างวะ ก็บ่ร้างปานใดเนาะคันบ่มีคนอยู่เนาะ ป๊าดกกม่วงหยังมาดอกหลายเดะปีนี้ สุดยอดอลังการเลยว่ะ โอ้ส้มไก่ตีนำเพิ่นบ่นี่ ฟาร์มไก่ตีเด้อครับ คือบ่เห็นผลน้อ <laughs> หาเลาะหาเลาะ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น เพิ่นเลี้ยงไก่ตีเนาะครับหลายเติบอยู่ อุ้ยต้นอันนี้ต้นนี้นี่ๆๆๆๆลองดูครับนี่ ต้นสมอเนาะ สมอสมอ สมอเนาะ ไปครับไปต่อครับ ซอยบ้านสร้างคูนไว้ สร้างคูนเด้ครับนี่ ดูครับมันทางคุณ ตัวนี้เป็นห้องหยังน้อนี่เนาะ ห้องป่าไผ่บ่นำหมู่นี่ ก็ยังบ่เจริญอยู่เด้แถวนี้ก็ได้ น้ำคือขุ่นแท้ล่ะนะ เจ้าลงหนองบ่ เดี๋ยวสิไปเส้น ออกจากบันอัน บันดอนเย็นเข้าบัน อิหยังนี่บันดันห้างเนาะ เลาะเลาะครับมื้อนี้เลาะคือเก่า โอ้ทางแถวนี้ก็ยังขี้ร้ายคือเก่าเว้ย โอ้ตัวนี้สวนผักเพิ่นบ่นี่ มางามแท้เด้พู้น ขี่มานี่บ่เห็นคนบ่คนอยู่ ตะเว็นสิตกแล้วเด้ครับ ธรรมดาก็มีคนเอางัวเข้าคอกแหน่แหมแล้วบ่เห็นไผบ่คนเลย โอ้ยต้นมะกอกบ่นี่ เบิ่งครับเบิ่งครับ อุ้ยแม่นอีหลี นี่เด้นี่นี่นี่ นี่ ต้นมะกอกแบบเราเอาไปใส่ตำบักหุ่งอะนะ ก็มีหลายต้นอยู่ตั่วแต่ว่ามันหั้นมันหล่นเบิดแล้วนี่ รถโดนๆมาเทื่อหนึ่งเนาะ อ้าวนำก้นมันไป อุ้ยต้นบักบกครับนี่ ต้นบักบกหลายต้นอยู่ตั่วนี่คันแม่นเก็บหมากมันนี่ ได้เรื่องเด้พู้นนี่ๆๆๆต้นบักบกน่ะ มีแต่ต้นใหญ่ใหญ่ เก็บหมากไปฟันไปอั่นเคาะกินก็ได้เดะหั้น อะ อ้าว แถวนี้มีป่ายางนะ โอ้ย ป่ายางครับแถวนี้ เพิ่นได้กรีดแล้วเดะนี่ มีหลายต้นอยู่ป่ายางเพิ่น ผู้เพิ่นมีทุนเนาะ เพิ่นก็ โซลาร์เซลล์เพิ่นเบิ่งติพู้น คันผู้บ่มีตังก็เฮ็ดบ่ได้แหล้วพี่น้องเอ้ย หือ เบิ่งครับ โอ้ย มาง่ายแท้เดะ โอ้ย ออนซอนบักม่วง ดอกม่วงหวา แต่ว่าฮอดเป็นหมากแล้วมันน่าจะโลนแหละ แนมเบิ่งฝนบ่ตกจักเทื่อ เห็นหนทางแล้วก็ยังคิดเห็นแต่ อั่น สามสี่สิบปีก่อนก็ยังเก่าคือเก่าเนาะ โอ้ย หม้องนี้เพิ่นขายตั่วนี่ <coughs> สงสัยเพิ่นไปอยู่ทางอื่นเพิ่นเลยขาย โอ้ย บักงิ้วยังมาหลายแท้ เต็มต้นเลย พู้น ไผน่ะขี่รถ เจ้าควายกินหญ้าแต่มัน มันเอาเข้าคอกอยู่ แห้งแล้งอีหลีแถวนี้ก็ได้ ไปหม้องใดคือมาแห้งแล้งแท้ โอ้ ตัวนี้เพิ่นเฮ็ดไร่นาไร่ใหญ่บ่นี่ โอ้ แถวนี้เด็กน้อยปล่อยว่าวมีอยู่ตัวนี้ มีสองดวงพู้นเดะครับ อืม บางเรือนทรงนี่ก็ยังมีอยู่เดะ เอาแนวแอ้มทางข้าง เอาไม้ไผ่เนาะ อืมขึ้นทางดีแล้วครับพี่น้อง ขึ้นคอนกรีตล่ะโอ้ยขี่บักไกลนึงจังพ้อคอนกรีต มาคักแท้ ไปทางใดดีล่ะ ไปซ้ายไปขวาอ้าวหลบเมือบ้านเราดีกว่าเว้ยเมือทางนี้เนาะ หลบเมือทางนี้สิเป็นบ้านนาคำเนาะครับ ออกไปทางนี้สิเป็น แยก บ้านพังเคนบ่ อ้าวไผ มันลามเดะนี่ ถิ่มกอกยาเดะนี่ เพิ่นแฮ่งบ่ให้จูดไฟอยู่ เบิ่งดูครับลาม พวกสูบยาละถิ่มกลิ่นกอกยาไปมันก็ลามแหล้ว โอ้ยเบิ่งบ่าวเด็กน้อยพู้น ไสล่ะ เอ้าเจิดลงล่ะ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  อ่ะไปต่อครับไปต่อ โอ้ลามไกลเติบตั่วนี่ ดีนะเขาเจ้าเอาทัน อืม เตาถ่านเขาเจ้าก็ยังนั่นอยู่ตั่วนี่ ซ่ามามื้อนี้บ่เห็นไผเลยแหมกลางทาง โอ้ยตะเว็นมาเหี่ยตาแท้ครับพี่น้องบัดนี้ สิมืดล่ะ โอ้อยู่คายังแต่ตอ สงสัยเขาเจ้าสิ ตัดไปขาย อะสิเข้าหมู่บ้านแล้วครับสิมืดสิค่ำล่ะ คลิปหน้าจั่งว่ากันใหม่เนาะครับเนาะ มืดละมื้อนี้ คลิปหน้าจั่งไปเส้นใหม่ครับมื้อนี้โอ้ยบ่เห็นเลย คนก็บ่เห็นบ่เห็นอิหยัง โอ้ แย่